ใครต่อใครก็อยากเป็นคนดีแต่จะตัดสินได้อย่างไรว่าใครเป็นคนดีหรือคนไม่ดีจึงมีพุทธสุภาษิตที่ใช้เป็นหลักในการตัดสินคุณสมบัติของการเป็นคนดี4ประการและท่านเรียกหลักการนี้ว่าสาธุนรธรรมแปลว่าธรรมสำหรับการเป็นสาธุชนคนดีนั่นก็คือเดินตามรอยคนดีที่อยู่หน้าหมายความว่าเจริญรอยตามคุณงามความดีที่บรรพบุรุษได้ทำให้ดูเป็นอยู่ให้เห็นมือเคยเลี้ยงเรามาจงอย่าเผาหมายความว่าจงเป็นคนกตัญญูกตเวทีอย่าเป็นคนเนรคุณคนอย่าทำร้ายพวกพ้องมิตรของเราหมายความว่า ไม่ว่าคนหรือสิ่งใดก็ตามที่เป็นมิตรของเราเราต้องไม่ประทุษร้ายต่อสิ่งเหล่านั้นอีกคนเขลาไร้สติอย่าริตามหมายความว่าอย่าตกอยู่ในอำนาจของคนพาลสันดานหยาบซึ่งเป็นคนขาดสติใครมีคุณสมบัติ4ประการนี้ครบคนคนนั้นจึงควรเรียกขานว่าเป็นคนดีคมธรรมประจำวันนี้ก็คือ 1. เดินตามรอยคนดีที่อยู่หน้า 2. มือเคยเลี้ยงเรามาจงอย่าเผา 3. อย่าทำร้ายพวกพ้องมิตรของเราและ 4. อีกคนเขลาไร้สติอย่าริตาม